ศึกคำต้องเชื่อมครับ by Electrolux ครั้งแรกในจักรวาลยกกำลังได้เปิดบ้านท้าเชิญ สิบ อินฟลูเอนเซอร์ ทั้งเทพลีลา
ความสงสัย
โอฮันน่า iPANCHANNEL Let's Go
มึงด่าเขาทำไม
ตกใจตกใจ
น้าหนวด
พูดอะไรบ้างเถอะ มึงพูดอะไรบ้างเถอะแฟน
bonnadol
สนุก
soundtiss rubsarb Production softpomz
ความช้า
และรัสซี่ TattooColourTV มาเข้าร่วมแข่งขันคำต้องเชื่อมที่ดุเดือดที่สุด
อ้าวรู้เหรอเนี่ย
เครื่องดูดฝุ่น
เพราะมีรางวัลชิ้นใหญ่จาก Electrolux เป็นเดิมพัน
กว่าจะได้ตู้เย็นทำไมมันยากจังวะ
ใครจะเป็นเจ้าแห่งคำนำในคัพนี้ เปิดศึกแรกสาย A วันพฤหัสบดี สิบสาม ตุลาคม สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ช่องยกกำลังเท่านั้น